สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำนะคะ บ้านไม้สำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้ก็จะขนาดเล็ก มีอยู่ห้องเดียวนะคะ แต่ว่าข้างในเนี่ยก็จะมีพื้นที่ เล็กๆเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบประมาณเอานะคะ ก็คือไม่ไม่ไม่หลุดจากนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวก็ใกล้เคียง แล้วก็จะมีห้องน้ำให้ด้วย นะคะ จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะตัวนี้ ก็คือภายในพื้นห้องน้ำนี่ก็เป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะคะของ เอส ซี จี ตัวโครงสร้างนะคะ ทั้งหมดเนี่ย จะผลิตจากไม้เก่านะคะ ก็เดินไฟไว้เรียบร้อยละอันนี้ก็ยังไม่ได้ติดตั้งกระจกนะคะ ตอนนี้รอช่าง ข้างบนก็มีฝ้าหลุมให้ด้วย พื้นที่ภายในนะคะ ตัวนี้ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตร ก็ประมาณเกือบสิบตารางเมตร ก็ก็เป็นห้องเล็กๆ สำหรับใครที่มีพื้นที่เล็กๆ หรือว่ามีพื้นที่ที่เป็นสวนต้องการซื้อบ้านไปวางไว้เลยทีเดียวสำเร็จ ก็ลักษณะนี้ก็จะตอบโจทย์ได้นะคะ บางคนนะคะ อยากจะขอน้ำขอไฟเขาต้องมีบ้านมีห้องน้ำแบบนี้แหละค่ะ วางได้เลย ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ย ก็เป็นที่นั่งเล่นไว้พักผ่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นโครงสร้างไม้ทั้งหมดสำหรับคนที่รักไม้นะคะ โดยรวมจะอยู่ ขนาดโดยรวมของงานทั้งหมดนะคะ ของบ้านหลังเนี้ย ของบ้านไม้สำเร็จรูปหลังนี้นี่จะอยู่รวมพื้นที่ข้างหน้านะคะ มันจะมีขนาด เอ่อ เจ็ดเมตร คูณ สามเมตร นะคะ ก็ราคาก็อยู่ที่ สองแสนห้า หมื่นบาทนะคะ ราคาเนี้ยจะ รวมค่าขนส่งระยะระยะทางไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ชิ้นงานจะอยู่ที่อยุธยา ใครชอบก็ แวะเข้ามาดูกันได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะได้บ้านไม้สำเร็จรูปก็สั่งผลิตกันได้นะคะ คือว่ายังไม่เสร็จดี แต่ว่าถ้าเกิดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะมารีวิวก่อนอีกให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ สนใจอยากจะสอบถามเรื่องของขนาดเพิ่มเติมก็ ทักแดงเข้ามาได้แล้วกันเนาะอ่า สวัสดีค่ะ